วัดก็พบกับพระรูปหนึ่งยืนอยู่ นนท์จึงรีบเล่าถึงเหตุการณ์ที่พวกเขาเจอระหว่างทางให้ท่านฟัง พระท่านตอบกลับมาว่าที่พวกเขาเจอนั้นคงจะเป็นผีตามีแกเคยเป็นสัปเหร่ออยู่ที่วัดแห่งนี้ ด้วยความที่แกเป็นคนขี้เมา ทำให้แกขี่จักรยานตกถนนคอหักตายอยู่แถวๆดงไผ่นั้น วันดีคืนดีก็จะมีคนเห็นแกปั่นจักรยานอยู่แถวนั้น บางครั้งก็เดินออกมาจากดงไผ่ให้คนเห็น ไม่ต้องกลัวไปหรอกโยม ตามอาตมามาทางนี้ แม่ของโยมรออยู่ แสงไฟจากศาลาทำให้รู้ว่าภายในวัดนั้นมีงานศพ พระท่านเดินนำพวกเขามาจนถึงศาลาที่มีโลงศพตั้งอยู่ นนท์รู้สึกแปลกใจที่เห็นป้าแมวยืนกอดรูปร้องไห้เสียใจอยู่ข้างโลงศพ เมื่อป้าแมวเอารูปที่แกกอดไว้มาตั้งที่หน้าโลงศพ นนท์ก็ถึงกับต้องทรุดตัวลงไปนั่งกับพื้นเพราะรูปถ่ายที่นนท์เห็นนั้นเป็นรูปลูกชายของแก นั่นก็คือเต้ เด็กหนุ่มที่เดินมากับพวกเขาตลอดทาง นนท์และโทนตกใจเป็นอย่างมาก ก่อนจะค่อยๆหันกลับไปมองด้านหลัง เต้ในสภาพตัวขาวซีดกำลังยืนร้องไห้อยู่ บริเวณหน้าผากนั้นมีรอยกระสุนคล้ายคนถูกยิง ทางคู่ถึงกับช็อกอ้าปากค้างพูดอะไรไม่ออก ก่อนจะเป็นลมล้มพับไป รุ่งเช้าเมื่อทั้งคู่ตื่นขึ้นมาก็พบว่าตนเองยังอยู่ที่ศาลาวัดเช่นเดิม นนท์รีบเล่าเหตุการณ์ทั้งหมดให้ผู้เป็นแม่ฟังในทันที ก่อนจะได้รู้ความจริง ว่าเต้ถูกลูกหลงจากเหตุยิงกันที่หมู่บ้านที่พวกเขาไปเล่นน้ำกันเมื่อวาน เมื่อได้ยินดังนั้นนนท์ก็อดสงสารไม่ได้ เขามองไปทางป้าแมวที่เอาแต่ร้องเรียกชื่อลูกชายด้วยความเศร้าเสียใจ นนท์นึกถึงเหตุการณ์เมื่อคืนที่เต้นั้นบอกกับเขาว่าได้ยินเสียงผู้หญิงร้องเรียก ทำให้เขาเข้าใจได้ทันทีว่าสิ่งที่เต้ได้ยินนั้นคือเสียงของป้าแมวผู้เป็นแม่นี่เอง นนท์กับโทนเข้าไปจุดธูปบอกกล่าวกับเต้ ว่าพวกเขานั้นพาเต้มาส่งถึงบ้านแล้ว และขอให้เต้ไปสู่สุคติอย่าได้ห่วงอะไร หลังจากที่ร่างของเต้ถูกเผา